วันนี้วันลอยกระทงครับ มางานลอยกระทงนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ ย่างก็มี
ไปมีอะไรนะ
ไปแล้ว ไปแล้ว แยกย้ายกัน
มีหอทางที่ย่างเข้าไป
นกกระทาคือขายดี
โอ้ย ของแก้มเหล้าเนาะ
ต่อคิวซื้อเหรอ
คนหลายครับพี่น้องครับ ลอยกระทงครับ โอ้ย ลอยกระทงสมุทรปราการครับ คนหลายครับพี่น้อง นกกระทาต่อแถวซื้อเลยครับ โอ้ย นกกระทาต่อแถวซื้อเลยวะ เดี๋ยวจะเข้าไปทางในเด้อ เอา มึงบ่ไปซื้อกระทงไปลอยก่อนบ่ สิเดิกเนาะ แพงดอก เสือมันธรรมดา ธรรมดามีบ่ เฮ้ย เฮ้ย เนาะ คือแพง 50 บาท นี่เป็นธรรมดานะ มันจังหวะ 50 บาท
เอาขนมมาได้หรอ
ก็แล้วแต่ บ่ต้องมาถาม เอาอันเดียวล่ะ เขาก็เอานำกันนั่นล่ะอันเดียว
ไฟแช็กมีหรอบ่
แช็กไม่เดียวเอามาแล้ว ละเอียดเลยครับ โอ้ย มีหม่องยางนะซ้ำนี่ก่อน ถามเขาแม่น้ำมา ก็อยู่ที่นี่แหละ อยู่สูงหัว นั่นเลยขนมเลย นั่นเลยขนม ร้านนี้มันสิมีตัว โอ้ย คนหลายโหดเลย มอง คนหลายซื้อร้านใหม่
ตาก็แข็งแน่
ปล่อยปลาดีบ่
ไปฮะ โอ้ย แล้วจะตอนไหนเนี่ย
คนหลายครับ ครับพี่น้องเอ้ย เฮาสิมาเบิ่งกระทงนะครับ ลอยนะครับเด้อ บัดนี้เด้อ แล้วจักบาท เอาเดี๋ยวลองทำ มันเป็นขนมปัง เอาแบบไหน
คือผู้ใด
มึงบ่เบิ่งจักเทื่อ มึงบ่เบิ่งจักเทื่อ พ่อใหญ่เก่า เออ พ่อใหญ่เก่า จักบาทถามเขาเบิ่ง
30 บาทครับ
เอากิโลมันบ่แพงเลย
10 บาท
แล้วของมึงเขาทอดเงินจักบาท มันจักบาท
60 ครับ
อันละ 60 บาท
เอาไหนครับ
เดี๋ยวเอาหนึ่งอะ
ได้ นับเลยอ่ะ
โอ้ย บ่ทันเขาดอก ละ 60
เขามีเยอะ
40 บาททุกตัวเลยครับ
แล้วซื้อกระทงนะครับไปลอยครับลอยกระทงงามๆนะครับ
เชิญด้านหน้าเลย
ลองทำบรรยากาศข้างใน
มาแล้วนะคะมาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะหมดเวลาเราจะใช้เวลาประมาณ2ด้วยกันนะคะถ้ายังไม่เสร็จก็จะยืดเวลาให้ถึงที่สุดท่านใดไม่ทันซื้อนะคะซื้อตอนนี้ทันค่ะ
ตอนนี้เห็นหน้าโต๊ะมาแล้ว
มาแรงแซงทางโค้งเลยนะคะ500คะแนนนะคะหนึ่งดอกมูลค่า500คะแนนค่ะ
เอาเหรอวะ
สำหรับนะคะที่เรามี
เอาเลย
เนื่องจากว่าเราสามารถที่จะมอบรางวัลได้แต่เราไม่สามารถที่จะ เป็นคะแนนขวัญใจของหนูน้อยนพมาศประจำปีนี้ได้นะคะต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเห็นว่าอยู่นอกเหนือกติกานะคะ
ใช่ครับซึ่ง
สามารถมอบได้นะคะแต่ว่าไม่นำมานับคะแนนโหวตเพียงเท่านี้ค่ะ
นะครับเพราะว่าดอกไม้ที่เราเสียเงินหรือว่าซื้อเป็นกำลังใจให้น้องๆเนี่ยได้ข่าวจากท่านนายกเทศมนตรีนะครับว่าเราจะมาเป็นของรางวัลปลอบใจน้องๆ
ซื้อมาแล้วครับกระทงครับเรียบร้อยครับ
พูดง่ายๆว่าเราไม่ได้นำเงินจำนวนนี้ไปที่จะมอบให้กับหนูน้อยนพมาศในค่ำคืนนี้กันเลยนะคะ
ซึ่งได้ข่าวว่าได้รับรางวัลทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่แต่ละคนก็คือจะมีค่าแต่งตัวด้วยนะคะแต่เราไม่แจ้งจำนวนนะคะว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่
เดี๋ยวกูจะปล่อยปลาดุกนั่น
เราจะเริ่มทำการ
เอาเงินก่อน ซื้อปลาดุกก่อน
นับถอยหลังนะคะอีก1 นาทีข้างหน้านะคะผู้ปกครองประชาชนท่านใดนะคะที่จะอุดหนุนดอกไม้ยังสามารถอุดหนุนได้วินาทีนี้เป็นวินาทีสุดท้ายค่ะ
นะครับหนูน้อยนะครับเวลาเอาดอกไม้มาใส่กรุณาดูเบอร์ของตัวเองด้วยนะครับ
อย่าใส่ผิดเบอร์นะลูก
นะครับ
ปลาดุกแต่ว่าเขากินปลาดุก
อย่าใส่ผิดเบอร์นะครับไม่
หาหมองว่างยัง
นะครับ
ลมมันมาทางฝุ่นพี่ มันต้องไป ลอยทางฝุ่นให้ลมมันมาทางพี่
ที่เข้าร่วมประกวดกระทงสวยงามนะคะยังไม่มาปรากฏตัวเลย ตอนนี้
ถ่ายรูปซื่อๆน่ะ
ประเภท
มันบ่แจ้งแต่ยินแต่มันแจ้งพูด
มารายงานตัวบริเวณด้านหลังเวทีพร้อมกับกระทงที่ท่านนำมาประกวดในค่ำคืนนี้ด้วย
พูดไปยินมันไฟพุ่นมองเดินๆพุ่น
ซึ่งจะมีทั้งหมด4รางวัลด้วยกันซึ่งรางวัลชมเชยผู้เข้าประกวด ร้านค้านะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี รางวัลชมเชยนะคะยังไม่มารายงานตัวด้านหลังเวทีนะคะรางวัลชมเชยประกวดกระทงในวันนี้นะคะ มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวไป ต้องไปลอยทั้งเครื่องส่วนตัวน้องมันตั้งแต่วันนี้เนาะ เอาไปลอยทั้งเครื่อง มาพี่มา คนหลายแล้วพี่น้องเอ้ยครับมื้อนี้ เป็นมาลอยกระทงครับปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโลกปล่อยไฟนะครับพี่น้อง เรือเที่ยวงานนำนะครับ อย่างเร็วหลาย แม่ค้าแม่ขายหลายครับ เอาฟังไหนแล้ว เอาดิบ่มีคน มึงอธิษ ขอให้มึงอธิษฐานก่อน ข้ามสะพานมึงก็ได้พูด
โอ้ยกไปฝุ่น
อ่ะไปหุ่นไปหุ่นมา รองเท้าก็มีครับของขายหลาย อันนี้งานฟรีนะครับพี่น้องใครอยากขายของขายฟรีครับ
ได้ผมก็มาขายอยู่ขายรองเท้า เอาน้ำกับประทัน
เออแต่มันมาลงนี่ขายเสียแล้วน้ำประทัดเลย
อ๋อแม่ลง
อ๋อมันน้อยมันบริษัทนี่ เดี๋ยวสิไปลอยกระทงก่อนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังเบิ่งครับ เอาอยู่บ่บอกว่ามีคนบ่ มันไหลลงไปพุ่น คนมันไหลหมด เอากูมึงอธิษฐานแล้วมึงไทยอยู่กูเสียอธิษฐานไป โดนทีนึงยังกูสิบอกแห้งๆนะ เดี๋ยวดูฟัง ต้องเพื่ออธิษฐานมันผู้ชายรูปให้อยู่บ่ เพิ่มไทยแต่ว่าไทยต้องก็พอ โอ้ยยังจับแขนแล้วมึงหาหมอหาหมอ โทรศัพท์ก็มี หลงหยัง เย้ดังนี่ ไปดัง เอาจุดไฟก่อนถือไว้ถือป้าไว้ เพิ่นอธิษฐานเนาะ แล้วก็อธิษฐานแล้วไม่ให้เขาเขาสิเว้าแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้เขา
หูอยู่แล้ว
เอาโทรศัพท์ไปก่อน
รางวัลชมเชยด้วยค่ะผู้เข้าประกวดนะคะเป็นผู้เข้าประกวด
มา จุดนี้ก่อน
ต่อไปค่ะ คุณกันกร
บ่ต้องเขาสิอธิษฐานแต่ถ่ายวิดีโอให้เขาเขาสิบ่เว้าเขาสิไปพากเอา
คนมันหลายเนาะ
เออ อธิษฐานก่อน ให้นั่งลงหันรวด
เกงก็ดำรองเท้าก็ดำ ใจก็ดำ
บรรยากาศในงานลอยกระทงครับพี่น้อง
ไม่รับใจดำไอ้เหี้ย
จะยางไว้เลยถ่ายไปเรื่อยๆมันคู่หน่อยเขาจุด โอ้ยหน่อยๆนึงพี่จุดนี่ โอ้ย คนหลายครับ คนหลายพี่น้อง ครับโอ้ย ครับว่าผู้ตะไลครับ มาถ่ายเอาคนบ่ได้มาถ่ายเอาผู้
เฮ็ดบรรยากาศมันอันนี้หมดเนาะ
ผู้หน่อยเด้นั้น
เอาคือบ่เห็น
โอ้ย ผ่านน้ำเขา
ไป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 ออกไปจากคุนี่ คนก็บ่ได้ถือป้ายเจอทุกคน
ออกไปก็ออกไปทางนอกพี่สะพาน ใกล้เด้หมู่คุณอ้อมคุณได้คุณ อ้อมไป ไปสนี
อ้อมโอ้ย
บ่ต้องฟ้าวดอกมาหยัง มันเที่ยวบ่ได้ฟ้าวปานน่ะทำบุญ เที่ยว โอ้ยบางหันก็ลืมใส่เงินไปแล้วโอ้ยลืมใส่เงิน
ราคาไปใส่โอ้ ได้ก็ไปขายเอาแต่ตีคน
มา